ตำปูปลาร้ากระเพาะปลา อือหือ ไปดูกันเลยนะจ๊ะ เอาละลูกๆมาพบกับครัวคุณวิรัต นี่พ่ออุ้ยมี เมนูตำปูปลาร้ากระเพาะปลา เดี๋ยว นี่ พ่อก็จะใส่แป้งมันลงไปก่อน เพื่อที่จะล้างกระเพาะปลานะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อด้วยนะ เอาละนี่เป็นกระเพาะปลาที่พ่อ มันเหลือมันเหลือเออพ่อก็อยากดัดแปลง ลองมาทำดูดิมัน จะใช้ได้ไหม ก็เอามาล้างทำความสะอาดก่อนนะ ล้างความมันมันออกนี่ใช้แป้งมัน สักสามสิบนาทีนะลูกแช่ไว้อย่างเงี้ยสักสามสิบนาที แล้วเราก็เอาละขยำล้าง ให้มัน นี่มันจะนิ่มๆแบบนี้ ล้างได้หลายน้ำนะเออ ล้างไปเลยเออ จากนั้นต้มน้ำต้มน้ำ ขิงหั่นแว่นแล้วก็หอมต้นหอมนั่นนี่ ใส่ไปเลย เพื่อจะดับความหืนของกระเพาะปลากระเพาะปลานี่พ่อหั่นอยู่แล้วแต่กี้แช่น้ำแล้วก็เอามาหั่นเนี่ย เอามาลวกเลย เอาละเห็นไหม เดือดปุบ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 เลย เอาละเดี๋ยวมาดูการตำ กระเทียม ใส่ไปเลย นี่ ตำไป พริกแห้ง มันจะมีความหอมความเผ็ดเลยแล้วแต่ลูกๆนะ จะเผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วก็ตามด้วยพริกแดงจินดานี่ พอใส่ไปเลย ถั่วฝักยาว ชอบมากก็ใส่มากชอบน้อยก็ใส่น้อยอ่าตำพอ ละเอียดให้มันแตก จากนั้นนี่ใส่มะเขือ มะเขือเปราะม่วง อืม จากนั้นก็เป็นมะเขือเปราะใส่ไปเลย เมนูนี้โอ้โห รับรองน้ำลายแตก นี่พ่อใช้ประมาณสองลูก หั่นอย่างนี้เลย จากนั้นก็เป็นมะเขือเทศเนาะ แม่ลูกนี้มันช้ำๆหน่อยนะ เอาละโอ้โหแล้วก็ฝานมะนาวอันนี้มะนาวนี่ ใส่ไปทั้งเปลือกทั้งเนื้อเลยเนี่ยเราเราไปตำ รวมกัน เอ โอ้โห พ่อก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอก อยากกิน นี่ ตามด้วยน้ำปลา แล้วก็น้ำตาลปี๊บ แล้ววันนี้น้ำปลาร้า ตามด้วยปู นี่ ปูดองเค็ม ใส่ตัวเดียวพอ อันนี้เหมาะสำหรับหนึ่งถาดนะลูก หนึ่งถาด อันนี้เป็นน้ำตาลดอกหญ้าหวาน เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำมะขามเปียก ผงนัวอีกนิดนึง เอาละ โอ้โห ช่ำช่ำ อืม คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย น่ากินไหม ตามด้วยพับพยาหรือมะละกอ ใครจะสับ ใครจะขูดเป็นเส้นก็แล้วแต่ จัดไป อันนี้เป็นก้านผักบุ้งนานะ นี่ตามด้วยกระเพาะปลาแล้วก็ หมูกรอบ แล้วก็หมูยอ ขนมจีนอีก โอ้โห จัดหนักจัดเต็ม ใส่ไปเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย โอ้โห เมนูนี้ น่าทานมาก เอาละมาจัดจานเลย โอ้โห ตกแต่งสักนิดนึง ผักบุ้ง ผักบุ้ง แล้วก็กระหล่ำปี กินดู กระเพาะปลาเน้นๆ แซ่บ ทำกัน จัดไป